เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมอยู่วันนี้พบกับเกม State of Decay นะฮะก็เพื่อนๆทุกคนคงจะคิดถึงเกมนี้กันมากๆเลยใช่ไหม <laughs> เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะครับผม เพื่อนๆคงอยากคิดถึงคิดถึงกันเหลือเกินเนี่ยแต่ตอนนี้คือผมจะบอกว่า ผมจะทำยังไงดี <laughs> รถพังนะครับไม่เป็นไร
We'd be idiots not to turn this into an outpost.
ผมจะผมจะทำการ ซื้อที่นี่นะครับผมแล้วผมจะ ย้าย
That's one more outpost ready to go.
ผมบอกทุกคนเลยว่า ผมอาจจะย้ายถิ่นฐานนะครับเพื่อนๆดีไหม ไม่รู้นะฮะเอแต่ดูจากทรงแล้วผมไม่อยากย้ายอ่ะ ไม่ไม่เป็นไร ผมขอซ่อม แล้วกันตรงนี้ ปึ๊บซ่อมไวมากๆ <laughs> มี quest อะไรบ้างอ่ะ อ๋อมี quest ที่บ้านนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็น quest ในเรื่องซะด้วยนะ งั้นเราลุยต่อเลยแล้วกัน ขอไปลุยก่อนแล้วกันนะฮะ quest ในเรื่องก็ทำนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ปึ๊บยังไง โอ้ยตรงนั้นมีรถเราด้วยอือหือ เดี๋ยวขอจอดแป๊บ ไปดูแป๊บ โอ้โหรถบัสรถบัส โอ้นี่เห รอ
We need to get some better stories around this place.
อ๋อนี่เหรอรถลาย ใหม่ที่ผม
I'm tired of hearing recycled sitcom plots.
ที่ผมทำได้โอ้เท่เหลือเกิน โอ้ขอขึ้นนั่งหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เท่จัดจัดผมบอกแค่นี้ ตอนนี้มี quest อะไรมาบ้างอ่ะ มีมีคนในบ้านนะผมจัดไป
I'm gonna focus on my priorities for a while.
เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะขอดูหน่อยว่าคนนี้มี quest อะไรบ้าง ก็ของที่เตรียมไปนะผมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เยอะเหลือเกินขอเก็บไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยแบกของเยอะจริงเนาะผู้ชายคนนี้ มีกระสุนอะไรบ้างที่ใช้ได้ โอ้โห กระสุนน้อยมากๆขอทำกระสุนหน่อยตอนนี้กระสุนเราทำได้ชุดชนิดหรือเปล่าโอ้ไม่ได้เนาะ เออแย่จัง แต่ไม่เป็นไรงั้นทำเหล็กทิ้งไว้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ผมคิดว่าผมต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ผมไม่ได้เล่นนานนะจนแบบงงๆนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
Huh.
ฮ่อง่วงนอนสติโอ้โห
Hmm.
เออเอาขึ้นไปไหนอะเพื่อน <laughs> ใจเย็นๆครับ นี่เดี๋ยวช่วงหลังๆนี้ ผมจะมาทำเกมนี้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะคิดถึงกันนะฮะ
I sure like being on the winning team.
เพื่อนๆหลายๆคนจะคงจะบอกว่าโอ้โหพี่หายไปนานจนแบบผมลืมแล้ว เอาจริงแบบแบบว่าผมก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับผมแต่ว่า ผมเห็นเล่นเกมนี้แล้วทุกคนเบื่ออะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า ในเมื่อทุกคนเบื่อแล้วอะไรเงี้ยผมก็
Yeah, no, that's not a thing.
ไม่รู้ว่าจะ เล่นไปทำไมนะครับประมาณนั้น <laughs> ก็เลยแบบว่าพักบ้างอะไรบ้างนะฮะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ แต่ความจริงแล้วผมไม่เบื่อเลยนะเกมเนี้ย แต่ผมจะมาบ่อยๆแล้วกัน ทุกคนจะ คิดถึงนะครับผม
Well, that was noisy.
ผมจะมาบ่อยๆนะ ป่ะเอารถคันไหนไปดีคันนี้แล้วกัน Let's go ตรงนู้นเลยเนาะ เอาละ ปุ๊บ ไป <laughs> อื้อโอ้โหสเต็ปการขับรถผมยังแย่เหมือนเคย <laughs> สวัสดีพี่ซอมบี้ ก็คิดถึงเกมนี้นะครับผมเลยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาทำภารกิจกันนะผมแต่ว่า ผมอาจจะมาเล่นแบบว่าไม่ค่อยนานนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะผมจะพยายามประคองให้มันถึงแบบ เป็นร้อยร้อยพานแล้วก็อยากจะเล่นให้ถึงร้อยวันนะฮะ ช่วงหลังไมค์มาเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เลยแล้วก็มัวแต่ไปติดเกม Roblox อยู่นะฮะเพื่อนๆคงจะเห็นคลิปกันแล้วใช่ไหมนั่นแหละ <laughs> มันสนุกดีนะผม Roblox อ่ะผมก็เล่นกับกับแฟนผมนะฮะก็เลยบอกว่า มันเพลินดีนะครับผม เออสำหรับใครที่อยากจะ add เพื่อนผมใน Roblox อะไรหรืออะไรมาผมก็สามารถ add ได้ตามที่ชื่อ
Wow.
ในเกม Roblox นะไป ดูกันได้นะ
This is what being in the right place must feel like. Cool, thanks.
ฝีมือผมอาจจะ drop ๆลงนะครับผมเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นนานนะผมสำหรับเกมนี้แต่ผมมีโปรเจกต์อยู่ในใจอยู่แล้วนะผมตั้งแต่ตอนที่ผมเคยบอกตอนนั้นยังไม่มีโอกาสได้ทำนะฮะเพราะว่า มีคลิปเยอะมากจริงๆเยอะแบบจนแบบโอ้โหไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่จะหมด รู้สึกว่า งานกำลังงอก อืม อุ้ยอุ้ยอืมอืมอุ้ยอุ้ยติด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 ออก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  นี่ไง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  ไหนวะไหนวะ เอาเฮ้ยนี่ไงถีบก่อนถีบก่อนได้เปรียบเว้ยเฮ้ย แหมแต่วิแก๊สมันระเบิดอะนะ หืมหืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง ซอมบี้กำลังมาเนี่ยจังหวะนี้ ขอขอดึง ยังไงยังไงครับ ขอดึง กระชากขอดึงกระชาก
It should be here.
รูดของไม่เกรงใจ
Emphasis on should.
โหได้น้ำมัน ปึ๊บโอ้โหเอาเก็บไว้ <laughs> เซฟนี่ คือแบบของเยอะมากจริงๆ
I can work with this. Uh...
เรียบร้อยให้ไปหาใครก็ไม่รู้นะฮะ ก่อนไปขอคนที่นี่ก่อนละกันเนาะ <laughs> อีกสักที่เดียว ระยะวิ่งนะฮะ ก็จำๆอยู่ ป่ะ let's go วิ่งมากไม่ได้เหนื่อยนะฮะตัวละคร ตรงนี้เลยเนาะใกล้ๆมาซี่มาซี่เกาะมา แค่นี้เอง ใกล้ๆเอง ทำไมไม่เดินมาเอาเองเนี่ย เฮ้ย คนพวกนี้เนาะ ไปเลย Barrett เพื่อนๆคงจะงงว่า Barrett ผมได้มาจากไหน โอ้โหกระสุนแบบเยอะมากเลย ผมได้มาจากเพื่อน เพื่อนผมให้มา ไม่รู้มันทำยังไง
It's locked. Figures.
Oh, hey, well, it's nice to know I have something you want.
โอเค ผมอยากบวกกับคนพวกนี้ว่ะ
You know, in case I ever want something from you.
เอาจริงนะผมอยากบวกกับมันมากเลยนะ <laughs> อยากกระสู้คนอะ มีแค่นี้เหรอ
My bullshit detector's going off.
โอ้โห คอมพิวละ ทิ้งเลย ของพวกนี้ไม่เอา ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มี quest อะไรมาใหม่นะฮะ แต่ไม่เป็นไร อุ้ย รู้สึกว่าถอยหลังมันจะมีไฟแล้วนะครับผม เฮ้ย อัปเดต อัปเดตใหม่ อัปเดตใหม่ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ย เท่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  โอ้โห
The cool thing about getting hit with new problems is that you get to figure out new solutions.
ห้าสิบวันแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมห้าสิบวันแล้วครับ ผมบอกเลยโคตรเยอะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ห้า ห้าสิบวันแล้วเนี่ย มีอะไรให้ทำบ้างอะแถวนี้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ โห อยากไปกระทืบคนแล้วเนี่ย แต่กระทืบไม่ได้นะ พัง พังหมด พังหมด <laughs> กระทืบซอมบี้แถวนี้เลยดีกว่า น่าจะมัน โยฮู มาเลย มาเลย ซอมบี้เหรอ หอ
Don't breathe any of that.
นี่ไง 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 เขาเรียกว่าเหลือ เขาเรียกว่ากระสุนมันเหลือ <laughs> โอ้โห ขอสองทางติดเลยนะเพื่อน โอ้โห เปโลสามตัวจอด จอดกระทืบมัน มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ หืมหืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาสิครับ โอ้โห ฝากขึ้นต่อ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วขึ้นต่อ ผมอยากจะไปกระทืบคนแถวไหน มันมีคนแถวไหนที่แบบกระทืบได้บ้างวะเนี่ย ไม่มีคนอะไรมามาเลยเหรอ โอ้โห เต็งจัดเลย เรียกเซิร์ฟเวอร์ ได้ไหม
Look, you know I'll keep at this.
เอ๊ะ รู้สึกว่าจะมี quest มาใหม่นะผม เป็น quest ที่ผมเรียกเมื่อกี้แหละ อ่า ตรงไหนอะ นี่เหรอ ไปดูดิมันคืออะไรอะ <laughs> โอ้โห พันกว่าเมตร ยังใกล้ นี่ชนเลย ขอชนชนยับชนยับ <laughs> อ่ามาที่มาที่ ฟาตูฟาดหน้าไปทีนึง แหมรถคันนี้มัน ผมรู้สึกปลื้มไฟไฟซีนอนโคตรแรงเลย <laughs> ไฟโคตรแรงเลย มามาถึงแล้วโอ้ตรงนี้ซอมบี้เยอะมากเลยเนี่ยจริงๆ อุ๊ยอยากบวกอยากบวก อยากบวกกับซอมบี้แล้วเนี่ย จอด
You notice the creeper, right?
มาเลยครับพี่นี่ไงบอกเลยจัดการอย่างรวดเร็ว ตัวละครตัวนี้เหนื่อยด้วยนะ ไหนอะให้คุยกับใครอะ
Oh, hey there.
Later.
นี่เหรอ
Hmm.
เฮ้ยผมสามารถไล่คนพวกนี้ออกจากบ้านได้เว้ย มันให้อะไรอะไรเราวะบ้านหลังนี้ ไม่ได้ให้อะไรเรานะ เรากระทืบ มันดีกว่า
Go away while I'm still letting you walk.
มาสิ มาสิ ผมไล่มันออกจากบ้านแล้ว ผมบอกเลยมันเล็งผมรอแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมโดนแน่ผมโดนแน่ผมบอกเลยผมบอกแค่นี้
Get the hell out of here.
ผมโดนแน่ผมโดนแน่ มันเล็งผมละ ถ้าเล็งเล็งเหรอผมขอเล็งกลับแล้วกันมาดิ เล็งมาเล็งกลับไม่โกงอ่ะผมบอกแค่ นี้
You're done pushing people around.
เอาดิ
Looks like it's time for you to die now.
นี่ไง เสร็จหนึ่ง เสร็จสองเสร็จไปสองเสร็จสองอุ้ยโอ้โห
Okay, I'm kinda hurting.
ทีเดียวเพียงแค่แค่ทีเดียวเท่านั้น เร็วเร็วเร็ว อึบอึบลุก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  อือโอ้ย เร็วเอื้อ กินยากินยากินยาโอ้โหลบลบลบตายแน่ตายแน่ อึบเยอะเยอะ นี่ไงโอ้โหสะบัดสะบัด หางเรียกว่าการสะบัดหางขั้นเทพ
Getting low on that.
โอ้โหเกือบตาย <laughs> ปืนโคตรแรงเลยปืนเลยวะ แรงเกิน โอ้ยดีนะที่ได้บาเลตอันนี้มา ไม่งั้นผมแย่แน่ <laughs> นั่นแน่มีมีดดีด้วยมีปืนด้วยนะเอาปืนมา เอาปิดทำไมวะเนี่ยเปิดดิ เอ เค
Now that's heavy.
เอามาเอามาให้หมดของ <laughs> โอ้กระเป๋าไม่เอา <laughs> มีใครให้กระทืบอยู่ไหมแถวนี้ พันธมงพันธมิตรกระทืบหมดนะผม อันนี้ก็รอเรียกอยู่ไม่ยอมมาสักทีอยากไปกระทืบมันโอ้ตรงนี้บ้านเหลืองนะฮะ <laughs> ไปเคลียร์บ้านเหลืองกันดีกว่า โอ้โหงานนี้เกือบตาย ผมบอกเลยว่า เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งเมื่อกี้นี้ ดีนะที่แบบว่า ยังไหวอยู่ บ้านเหลืองสองหลังเลยนะตรงนี้ หลบไปดิครับหลบไปดิครับ ไปด้วยฮู้ฮู้ หลบหลบ เดี๋ยวเคลียร์อย่างรวดเร็วเคลียร์อย่างรวดเร็ว จัดการอย่างรวดเร็วครับผม หมดผมว่าหมดผมว่าหมด ผมว่าหมดหมดไหมหมดไหมอุ้ยอุ้ยไวเหรอไวเหรอ หมดเกลี้ยงครับหมดเกลี้ยงหลังนึงหลังนึงข้างบนข้างบน <laughs> จังหวะนี้เขาเรียกว่าผมมามาเต็มสูบ โอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ ไปทางไหนดีวะ ทางนี้ได้ปะ ไม่ได้อีกโอ้โห ทางขึ้นหายากจริง
I need a break.
ขอยัดน้ำก่อนแล้วกันแล้ว ก็
Okay, rest easy.
ระเบิดไฟ
The infestations aren't a problem. For now.
มาเลยเหล่าซอมบี้ทั้งหลาย พร้อมบวกทุกตัว
A bloater!
เอ้า ไม่มีแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอ้โหบ้านเหลืองมีแค่นี้เห็นเมื่อกี้เห็นสองหลังอยู่เลย หมดง่ายจุง อะไรกัน หลบนี่หลบหลบขึ้นรถขึ้นรถ ให้ไว ให้ไวให้ว่อง ปั๊บปั๊บ มีตรงไหนอีกอะ เดี๋ยวจะไปเคลียร์อีกสักหน่อยหนึ่ง เอ๊ะตรงนี้หลังเนี้ยไป อู้หู มาแล้วเจ้าค่ะ ตอนนี้ผมมาแล้วเจ้าค่ะ อุ้ยมองไม่เห็นตายตายตายโอ้โห <laughs> ต้นไม้บังมองไม่เห็นขึ้นข้างบนนู้นเลยเหรอโคตรสูงเลยนะเนี่ย เอาละเปพี่เป พี่สายเปกำลังมายังไงมาก็ไม่เป็นไรเว้ยไม่ห่วงเว้ย เรามีบาเล็กขั้นเทพอยู่เอาระเบิดไปสาย เวท
Hey, neighbors. The clinic is coming together, but we need a generator to get things going.
เป พี่เปมาไหมพี่เป
Let us know if you can help.
พี่เปมาไหม เยอะเยอะตรงนั้นตรงนั้นอีกข้างในอีก บอกเลยว่าลั่นบอกเลยว่าลั่นทุ่งบอกเลยว่าลั่นทุ่งพี่กันนี่ นี่ไงสายเวทขั้นเทพโย <laughs> โอ้โอ้มาไกลมาไกลเกินอันนี้มาไกลเกิน พี่พี่เปพี่เปนี่ ไง
Take that, you feral fuck!
กระ นำกระนำนำกระนำไปก่อน เปิดหมวกเปิดหมวก ยังไงครับยังไงครับยังไงครับเหลือเหลือโอ้มันลั่นสองนัดว่ะ มันยังเหลืออีกเหรอเนี่ยโอ้โห เยอะเกิน นี่ไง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 พี่เป็นผิวพี่เป็นผิวโอ้โหจัดการอย่างรวดเร็ว พี่พี่กีดพี่กีดอยู่ไหนพี่กีด ฮัลโหลฮัลโหลพี่กีด อ้าว
Why is it always so hard to clear out one damn spot?
โอ้นี่ไงเคลียร์ละบ้านนี้ แต่ข้างในไม่เคลียร์ดิครับ โอ้โหข้างในมีของบานเลย โอ้เหนื่อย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  ทางมันแล้วกันของตอนนี้สายเวทอัดประตู โอ้เหนื่อยจะเกิน อึ๊บอึ๊บ เราไป <laughs>
Fantastic.
โอ้เฮ้ยมาไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวมากันยังไง หมอไม่เห็นฮะ สายตาพร่ามัวเมื่อกี้นี้ <laughs> กลับบ้านก่อนดีกว่า ไปแล้วเด้อเจอกันเด้อ <laughs> รถนี่แทบพัง เอ๊ะถึงบ้านแล้ว โอ้โหรถนี่แทบเละ ก็ไปลุยงานหนักมาแล้วเนาะ ไหนไหน พี่พี่เดิมจากไหนฮะ พี่เดิมจากไหน ซ่อมรถไปแป๊บหนึ่ง <laughs> สภาพรถนี่ดูไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ไม่ได้แบบว่า
Well, that was noisy.
ยาวอะไรนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอกาสหน้าผมจะมาเล่นใหม่แล้วก็
Hey there, superstar.
อาจจะสนุกกว่านี้นะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย